สวัสดีจ้า มื้อนี้พิมพาพาเพื่อนสิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวผัดเด้อจ้ะ ผัดจั่งใดมันจั่งสิบ่แฉะเด้อจ้ะ ก็สิมีข้าวข้าวเจ้าจะหุงสุกแล้วปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนเด้อจ้ะ ผู้ใดสิใส่ ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เด้อจ้ะ เพราะเพราะนี่แหละคือวิธีการผัดบ่ให้มันแฉะจ้ะ ให้มันเย็นโตลงก่อนจ้ะ ก็สิมี พิมพ์สิใส่แครอทสองช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ แล้วก็มะเขือเทศสามชิ้น น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาแล้วก็มีหอมหัวใหญ่ สองช้อนโต๊ะจ้ะ กระเทียมกระเทียมสับพิมพ์สิสับไว้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็หอมซอยจ้ะ หอมซอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ แล้วก็สิมีรสดีหนึ่งช้อนชาจ้ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกประมาณหยิบมือหนึ่งจ้ะ แล้วพิมพ์ก็สิมีหมูหนึ่งร้อยกรัมเด้อจ้ะ ใส่น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วพิมพ์สิมีพริกไทยสำหรับผู้ที่ชอบกินพริกไทยนะจ๊ะ พิมพ์สิพาผัดเลยเด้อจ้ะ เอาน้ำมันลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ พิมพ์ก็สิมีไข่ไก่สองฟองเลยจ้ะ มันหน่วยหน่อยพิมพ์บ่ได้ มีหน่วยใหญ่ เอากระเทียมที่เราสับไว้ลงไปก่อนจ้ะ ผัดให้หอมจักหน่อยจ้ะ ผัดผัดไปผัดมา พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วจ้ะ เราก็สิเอาหมูที่เราหั่นไว้ ลงไปจ้ะ ผัดหมูให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนจ้ะ พอหมูสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราก็สิเอาไข่ลงไปเลยจ้ะ ยีจักหน่อยจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาข้าวที่เราเตรียมไว้ผัดลงเลยจ้ะ ผัดไปผัดมาจนข้าวแห้งแล้วจ้ะ ผัดไปผัดมาจนข้าว เม็ดงามแล้วจ้ะ แห้งแน่แล้วจ้ะ เราก็สิใส่ พิมพ์สิใส่รสดีเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็สิใส่แครอทจ้ะ ซีอิ๊วขาวตามลงไปเลยจ้ะ สูตรนี้ ข้าวแห้งน่ากินจ้ะข้าวบ่บ่แฉะจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าสิได้ที่อะจ้ะ ใส่น้ำตาลทรายลงเลยจ้ะ หอมหัวใหญ่จ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาเกลือหยิบใส่หยิบมือหนึ่งแล้วจ้ะ ใส่ต้นหอมใบหอมจ้ะ หอมซอยจ้ะ มะเขือเทศจ้ะ อุ้ยขอโทษด้วยจ้ะ แค่นี้เราก็ได้แล้วจ้ะ ข้าวผัด แซ่บๆหน้าตาสวยงามจ้ะ เราก็สิใส่พริกไทย ลงไปจักหน่อยจ้ะ หยิบเนื้อหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิจัดจานให้เบิ่งจ้ะ หลังจากเราเฮ็ดแล้วเราก็สิเอาลงใส่จานเลยจ้ะ หน้าตาออกมาก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ มีบักนาวกินกับนำ เนี่ยจ้ะ ข้าวผัด บ่แฉะจ้ะบ่แบบมันเบิ่งแล้วมันบ่แฉะมันน่ากินนะจ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าผู้ใดถูกใจก็กดติดตามพิมพ์เด้อจ้าสวัสดีจ้า